ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ไอ ดี อาร์ โอ วี Free Fire FIFA Online สี่ by แอด Flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline สี่ นะครับผมนะ ก็สำหรับกิจกรรมนะครับผม Team of the Season ยี่สิบเอ็ด มาแล้วครับผม Team of the Season นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะก็คือปีนี้นั่นเองครับผมนะ ต้องบอกด้วยเหรอเนี่ย โอเคครับกิจกรรมนี้ก็เรียกได้ว่ามีนักเตะใหม่ๆนะก็คือนักเตะ Team of the Season ครับพวกโรนโดโรโดแรดฟงแรดฟอร์ดนะเรียกได้ว่าขนพาเลทตัวเทพๆมาเพียบเลยครับ เอ่อ stat ร้อยห้าทั้งนั้นเลยครับตัวเทพๆนะครับผมนะ ก็ในเมื่อมันมาอย่างนี้ ร่อตาร่อใจเราอย่างนี้เนี่ยผมจะพลาดได้อย่างไรครับผมนะ เหมือนเดิมครับผมนะ เอ่อสำหรับกิจกรรมใหม่ครับผมเราก็ต้องประเดิมกันหน่อยครับ เอาเท่าไหร่ก่อนดีวะ เอาแปดก่อนแล้วกันครับแปดสิบเหรอพี่ไม่ใช่ครับแปดร้อยเหรอพี่ไม่ใช่ครับแปดพันครับผม yes แปด <laughs> มาเลย มาก่อนเลยครับแปดสิบห้าบวก overall บวกแปดโอเค มาก่อนเลยครับมา แปดพันครับผมมาก่อนเลย ประเดิมแหลมแหลมไป ขอแหลมแหลมครับผม ยืนยันการแลกครับผมไปเลย let's go ไป ไปไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูโอเค รับทั้งหมดครับ เราได้บวกแปดมาด้วยนะตัวโอ้โหแปดสิบห้าเองเหรอวะ <laughs> แล้วก็ได้เอ่อการันตีพวก Team of the Season มาด้วยนะผมได้ลุ้นไอคอนหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็โอเค มีรูปแบบที่หนึ่งกับรูปแบบที่สองเหมือนเดิมครับผมก็ของรางวัลรูปแบบที่สองก็จะดีกว่าหน่อยแต่ใช้เหรียญเยอะกว่าครับแล้วก็แบบที่หนึ่งครับเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมช่องของเราครับหนึ่งร้อยครั้งรูปแบบที่สองผมไม่ขออะไรเลยนะเว้ยผมขอไอคอนร้อยเจ็ดกับ overall หนึ่งร้อยบวกห้าครับ <laughs> overall บวกหนึ่งร้อยบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ที เอส นะครับผมนะหนึ่งร้อยครั้งครับผมทีเดียว สองพัน ครับผมจุกจุกไปครับจัดไป จุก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  เออ โอ้ได้หนึ่งร้อยบวกห้าแต่ว่า แต่ว่าเป็นคละปีครับผมเป็นคละปีนะแล้วก็ได้สายฟ้ามาสิบเจ็ดนะครับผมได้สายฟ้าแฮร์รี่พอตเตอร์มาสิบเจ็ดอันนะครับผมก็ อันนี้ต้องเอาลงใช่ไหมอ่าโอเคสิบเจ็ดอันโอเคเล่นบิงโกโอเค get ครับผมไปทีละห้าเลยครับไปเรียงไปเลยพึบ พึบบิงโกยังยังไม่มีอันไหนบิงเลย ไม่ถึงพึบ พึบ โอเคมีบิงโกแล้วอันหนึ่งครับรับรางวัลมาก่อนเลยครับ แปดร้อย เอ็ม ครับโอเค ไปลุยต่อครับขออีกทีนึงครับไป เออ โอ้โหไอตูดเอ้ย <laughs> สิบเอ็ดสายฟ้าครับ สิบเอ็ดสายฟ้าพึ่ม โอเค ได้มาหลายบิงแล้ว อีกสามครั้งไปโอเคให้ครบทุกบิง ในทุกบิงนี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยมีอันนี้นะเก้าสิบหกโอเคพัน เอ็ม มีนะโอเคก็ได้อยู่ครับผมมีพวกเก้าสิบหกโอเครับทั้งหมดครับไป รับทั้งหมดโอเครับทั้งหมดครับเหลืออีกสี่ร้อยเหรียญครับ อีกอีกทีอีกทีแล้วกันอีกทีแล้วกันโอ้โหแม่งเอ้ยขอแจ็คพอตหน่อยปึ๊บ โอ้หนึ่งพัน เอ็ม ไม่ตูด <laughs> อะไรวะ โอ้โหเย้ย ค้างเลยทีนี้ เอ้า <laughs> ลั่นก็ไปกดตรงนี้โอเคกดแม่งให้หมดเลยแล้วกันไปเละเทะว่ะรอบนี้ เละเทะจัดครับไป โอเคเก้าสิบบวกห้าถึงบวกสี่โหเราไม่ได้สามอันบนเลยครับอันนี้เราก็ไม่ได้ครับเราได้ดีสุด หนึ่งพัน เอ็ม ครับผมไป โอ้โห โอ้โห เออ โอ้โหเลยอีกสี่ครั้งครับเออ โอเค หนึ่งพัน เอ็ม ก็ยังดีครับเออ ดาบร้อยห้าสิบโอ้โห เออโอ้โห เออโอ้โหหมดไม่ได้ไฮไลท์เลยครับผม มีกี่สายฟ้าเนี่ยมีสามสิบห้าโอเคได้อีกบิงหนึ่งครับผม ได้อีกบิงหนึ่งบิงหนึ่งแล้วก็สองทีครับโอเค โอเคครบครับทุกรู รับมาวิแต่ผมนี้แพ็คเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดีว่าจะลั่นไหมครับ แปดพัน เราครับ โอเคแต่เราไม่ได้ไฮไลท์เลยครับหลักๆเราไม่ได้ไฮไลท์เลยข้างบนนี้ครับสี่สามแถวบนนี่ไม่ได้เลยครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเอ่อ เปิดแพ็คกันครับผมไป โอเคครับมาครับผมมาพอดีมันมีแพ็คที่แบบได้ลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที เอส โคตรเยอะเลยอ่ะไอ้พวกนี้ผมก็ อืมอยากจะเปิดเหมือนกันนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยพวกที่แบบมีลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที เอส เอาเป็นว่าผมจะไปเปิดพวกที่มีลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที เอส เนี่ยแล้วถ้ามีไฮไลท์เด็ดๆผมจะตัดมาให้อ่าคุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับผมนะโอเค มัน ยี่สิบเอ็ด ที เอส หรือไอคอนวะเนี่ยได้ยากขนาดนี้ครับ ยี่สิบเอ็ด ที เอส หรือไอคอน โอเค ยี่สิบเอ็ด ที เอส เสื้อสีม่วงนอร์เวย์อุ้ยหรือว่าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ มิสโจโหยังกาก <laughs> โอเค มิสโจ กากชิบหาย โอเคยี่สิบเอ็ด ที เอส ครับผมเบอร์แปดโอ้เดนมาร์ก ซี บี ซีมงคเยีย จะแลมลัสลัสลัสมุเซนครับผม ที เอส ครับผม อาร์เจนตินาอือหือใครวะเนี่ย โอ้คริสเตียโนโรเมโรครับ ตัว ที เอส แต่เป็นประตูครับผมโปแลนด์เชดนี่ดื่มน้ำใช่ไหม เชดนี่ดื่มน้ำครับตัวนี้ครับเน้นดื่มครับ ที เอส ครับผมอุ้ยเสื้อแขนยาวฝรั่งเศสราฟาเอลวารานเหรอน่าจะแพงราฟาเอลวาราน เก้าร้อยแปดสิบ เอ็ม วารานไม่ค่อยแพงเลยแฮะ <laughs> วารานไม่ค่อยแพงเลยแฮะโอเคได้ ที เอส มาสองตัวครับ วารานถือว่าถูกนะ ไม่รู้ว่าราคามันบั๊กอยู่หรือเปล่า โอเค ที เอส แบบต่อเนื่องครับผมเบอร์สิบเจ็ดฮอลแลนด์ แอล เอ็ม กากโป <laughs> ชื่อไม่ ชื่อดูไม่ค่อยเก่งนะชื่อกากโปครับ ที เอส ครับผมเบอร์อะไรวะเยอรมนี แอล เอ็ม คูเซนเหรอโรบินคูเซน สองพันห้าร้อย เอ็ม ใช้ได้ครับตัวนี้ตัวกำลังฟอร์มดีเลยครับกับเยอรมันครับผมโรบินเกอร์เซนครับผม เหลืออีกสองชิ้นจะได้ไหมเนี่ย โอเคได้ด้วยเว้ย ที เอส ครับผม เดนมาร์กอีกแล้ว ซี บี อีกแล้วน่าจะตัวเดิมครับโอเคครับลัมมุสเซนครับ โอเคมาครับผมมาเหลือแต่ไฮไลท์แล้วครับผมเหลือแต่ไฮไลท์แล้วเมื่อกี้ก็ไปเปิดแพ็คพวกที่ได้ลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที เอส เอ่อบ้างแล้วครับผมนะเหลือแต่ไฮไลท์แล้วมานี่เลยครับไอคอนกับ ยี่สิบเอ็ด ที เอส เก้าสิบเก้าบวกไอคอนมา โอเค ยี่สิบเอ็ด ที เอส โอ้โหเบอร์อะไรวะเนี่ยเบอร์ซะเยอะเลยอาร์เจนตินาเหรอโอตาเมนดี้ โอตาเมนดี้ครับผมโอตาเมนดี้ครับทำไมรู้สึกมันเกลือเกลือวะ <laughs> โอเคมาต่อกันที่เอ่อ อัน นี้แล้วกันครับดาบร้อยห้าสิบเจ็ดชิ้นนะครับผมนะ ดาบร้อยห้าสิบมันก็น่าจะตาม rate อยู่แล้วครับเพราะว่าราคามันยังมันยังเป็นราคาตั้งต้นเนาะโอเคงั้นไปเลยแล้วกันครับ ดาบร้อยห้าสิบเจ็ดชิ้นครับ เปิดทีเดียวแม่งเลยเปิดทีเดียวแม่งเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะลองดูไป ขอตัว top ๆหน่อยพี่ดงพี่โดพี่ตรงพี่ตู้ วิ่งมา โอ้โหสเปน ลำบากเลยสเปนโอ้โหเยโกอาสปาร์ตครับผม เออไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อุ้ยได้แฟรงกี้เดยองมาตัวหนึ่งครับแล้วก็จอห์นสโตนราฟาเอลวารานทีโมคูตัวอันนี้มันราคามันสูงอยู่เพราะว่าผมว่ามันน่าจะเป็นแบบราคาแบบตั้งต้นไงเดี๋ยวต้องไปดูว่าตัวไหนขายได้ตัวไหนขายไม่ได้ครับแต่รวมๆนะอันที่เปิดครั้งนี้นะสาม สาม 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 สามอันนี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเอ่อ สิบหก เค ครับอันนี้ สิบหก เค ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ็ม ครับผมนะ นี่ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ็ม ครับผมนะโอเค เอ่อต่อกันที่ อันนี้แล้วกันอันนี้ก่อนแล้วกันครับสามสิบหกชิ้นมา สามสิบหกชิ้นอันนี้เดี๋ยวเปิดทีละสิบเลยครับบวกสองถึงบวกสี่ขอยี่สิบเอ็ด ที เอส บวกสี่ลั่นๆหน่อยไป ไปขอยี่สิบเอ็ด ที เอส บวกสี่ลั่นๆหน่อยครับ โอ้โหขาวมาเลยครับ ลูก้ามดดิดครับ โอเค ขอ ที เอส หน่อย ที เอส หน่อย ที เอส โอ้โหขาวเหมือนเดิมครับกาเซเมโร่ ขอ ที เอส หน่อย ที เอส ไอตูด ที เอส โอ้โห เอ็ม ซี มูนิเยหนักจัด สามสิบกว่าใบไม่ได้ ที เอส เลยเหรอ โอเคไม่ได้เลยครับ <laughs> โทนี่ครูซไอ้ห่าเอ้ย โอเคเอ่ออันนี้ต่อแล้วกันครับสองชิ้นครับผมนะอันนี้บวกสองถึงบวกสี่ไป ที เอส ออกยากแล้วกัน ที เอส หน่อยเร็ว ที เอส บวกสี่หน่อย โอ้โหเชลซีมาเลยครับไข่ฮาเวตครับผมบวกสี่ครับ แตก เรียกได้ว่าแตกนี่ครับอันนี้ไม่มี ที เอส ให้ลุ้นด้วยซ้ำครับไปอันซุงอันซังเปิดทิ้งเลยครับอันนี้ ไปอันซังโอ้โห สองพัน เอ็ม ก็โอเคนะตัวเดียวกันด้วยตัวหนึ่งบวกห้าตัวหนึ่งบวกสามครับโอเคอยู่เกนเทอร์ครับเกนเทอร์ครับ มาต่อกันที่เอ่อนี้บวกสามถึงบวกห้านี้ดับร้อยบวกห้าโอหนึ่งร้อยบวกอันนี้น่าจะพอได้ตังค์มาบ้างครับขอลั่นๆหน่อยแล้วกันครับ เอ็ม ซี บวกห้าลั่นๆครับไป อันนี้น่าจะพอได้ลุ้นอยู่บ้างครับ วิ่งมา เอ่อ เอ็ม ซี เบอร์สามเซอร์จิโอรามอสบวกห้าน่าจะมีราคาอยู่นะครับผม โหปิเก้เหรอ สามพันหกร้อยสามสิบ เอ็ม ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้สำหรับซองนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ เคราดปีเก้ครับผมนะ เอ่อมาต่อกันที่ ที เอส อ แล้วกันครับเพิ่งเห็นครับไปสองชิ้น ที เอส อ ไป แจ็คพอตหน่อย วิ่งมา เบอร์ยี่สิบกว่าอีกแล้วอังกฤษครับผม อาร์ บี ใครอะทิปเปียว่าแล้วทิปเปียครับผม ค่อนข้างเค็มอยู่นะ <laughs> ถือว่าเค็มอยู่ครับเค็มอยู่ถือว่าเค็มอยู่ครับเอ่อไปต่อกันที่อันนี้แล้วกันครับดาบร้อยสามชิ้นครับ อันนี้ผมขออนุญาตทีละใบแล้วกันครับผมพี่ตรงพี่ตู้นะแฮร์รี่เคนเลวานครับมาหน่อยครับ ทีละใบบ้างครับทีละใบไปดาบร้อยครับผม วิ่งมา เบอร์สามบราซิลเหรอมาคินดอสครับมาคินดอสไม่น่าแพงมาก มาคินดอสไม่น่าแพง สามพัน เอ็ม ไป มาหน่อยมาหน่อยขอลั่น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  วิ่งมา อุ้ยเสื้อรัดรูปโปรตุเกสเอ้ยลูเบนดีอาร์ตเหรอเอ้ยลูเบนดีอาร์ตครับผมลูเบนดีอาร์ตตัวนี้แพงแน่ครับลูเบนดีอาร์ตครับผมโอเคยอดเยี่ยมครับ สี่พัน เอ็ม ครับ อีกใบหนึ่งครับไป พี่ดงพี่โดพี่ตู้ วิ่งมาถุงเท้าข้อยาวผอมๆสเปนอีกแล้วเอียโกอัสปาร์ครับผม โอเค สามพันหนึ่งร้อย เอ็ม ครับสามตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้ร้อยสี่ ร้อยห้า ร้อยสี่ทั้งนั้นเลยครับผมนะ มาต่อกันที่ อ่าอันนี้ดาบเจ็ดสิบใช่ไหมมาเลยสามชิ้นดาบเจ็ดสิบมาเลยครับ ดาบเจ็ดสิบนี่มันมีถึงร้อยสามใช่ไหมโอเคครับขอร้อยห้าสามตัวแล้วกันครับทีละชิ้นเหมือนเดิมครับไป ตัว top top หน่อยตัว top top วิ่งมาโอ้เบอร์ยี่สิบแปดอีกแกโปรตุเกส ซี เอฟ ใครวะ โอ้ไอเปโดกอนคาวาเลสครับหรือเรียกอย่างว่าบูโน่จีนแดงครับ <laughs> ไปบูโน่จีนแดงอยู่สปอร์ติ้งเหมือนกัน ไอเออเยอรมนีโรบินไม่ใช่ ซี ดี เอ็ม เฮ้ยเลออนโกเลสกาครับผมเลออนโกเลสกาครับ โกเลสกาครับขอร้อยห้าสักตัวครับไป พี่ดงพี่โดพี่ตรงพี่ตู้ เลวงเลวานวิ่งมาเบอร์เจ็ดครับผมสเปนในตูดเอ้ยสเปนนี่กูเซ็งเลย เจอราดโมเรโน่หนึ่งร้อยห้าครับผมเจอราดโมเรโน่ครับโอเค <laughs> ผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าไม่ผมไม่รู้ว่าราคาตอนนิ่งๆมันจะเท่าไหร่ไงไอตัวไอตัวแบบว่าที่ไม่ใช่แบบทีม top top ครับผมโอเคมาต่อกันที่เอ่ออันนี้สองชิ้นเก้าหกอันนี้เก้าหกอันนี้เก้าหกเหมือนกันอันนี้ก่อนแล้วกันครับอันนี้มันคละหลายปีเกินครับเก้าหกบวกสามถึงบวกห้าไปเลยครับจะได้ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ที เอส เนี่ย โอเคครับเอ่อปีมอนเต้กันโชยี่คีเอซ่าบวกห้ายังโปกเอ่อเก้าหกอันนี้ห้าปีครับไป เปิดทีเดียวเลยครับสองชิ้นไป เก้าหกอันนี้ห้าปีครับ โอเคหลินเวอร์พูลครับโมฮัมเหม็ดซาลาเฮอะครับผมสองตัวเลยครับมา อันนี้สามปีครับไปขอ ที เอส สักตัว ที เอส สักตัว โอ้โห โหปอโต้มาเลยครับซานุสี หน้าบนการ์ดยังไม่มีเลยครับซานุสีครับ โอเคเราเหลืออยู่แค่สามใบครับผมเราเหลือดาบห้าสิบโออร้อยหนึ่งแล้วก็บวกแปดครับผมเดี๋ยวเก็บบวกแปดไว้สุดท้ายแล้วกันเอาโออหนึ่งร้อยหนึ่งก่อนครับ ไปโออหนึ่งร้อยหนึ่งขอร้อยห้าเลยไม่โลภครับขอร้อยห้าครับโอ้โห จี เค ไอสัตว์อาดานโอ้โหหนักเลย <laughs> ดาบห้าสิบครับ ดาบห้าสิบครับพี่โดพี่ตู้เออร์ลิงเบลฮาลันคาริมเบนเซม่าบูโน่ไฟนันใครก็ได้ครับ ขอตัวครับ top ครับผม เปิดตรงคำว่าหนึ่งครับผม จัดไป มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย ลั่นลั่น วิ่งมา เออโปรตุเกสบูโน่ไปบูโน่ไฟแนนซ์โอเค บรูโน่ไฟแนนซ์ครับผม บรูโน่เฟร์นันเดสครับบรูโน่ไฟแนนซ์ครับโอ้โหบรูโน่ไฟแนนซ์ครับโอเค ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมถือว่าโอเคครับสำหรับบรูโน่ไฟแนนซ์นะครับผมถือว่าโอเคครับผมนะถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคนะสำหรับดาบห้าสิบครับโอเคสองสุดท้ายครับอันนี้ก็ไม่มีปี top top นะมีแต่ปีกลัวๆครับผมนะแต่ว่าก็เผื่อแจ็คพอตแตกครับเพราะมันการันตีบวกแปดก็โอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันและเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมฝากกดไลค์ฝากติดตามและอย่าลืมครับผมฝากกด subscribe กันคนละทีครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยครับคนละครั้งนะผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะยังไงฝากด้วยแล้วกันครับผมนะโอเคครับทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับผมขอแจ็คพอตแตกหน่อยปีฮอตบวกแปดลั่นๆไปเปิดตรงคำว่าชิ้นครับผมเปิดตรงคำว่าชิ้นครับ จัดไป แพ็คนี้กว้างมากครับผมเปิดตรงคำว่าชิ้น โอ้ปีฮอตว่ะปีฮอตปีฮอตเบอร์สองอังกฤษแกรี่เนวิลเหรอ เอ้ย โอเคสองหมื่น เอ็ม ครับแกรี่เนวิลครับโอเคโอเคเลยเพราะว่าไอ้เหี้ยซองนี้มันกว้างครับซองนี้เปิดแตกบ่อยครับแต่ได้แกรี่เนวิลครับโอเคปีฮอตบวกแปดครับใช้ได้ใช้ได้แกรี่เนวิลผมโอเคเลยนะแกรี่เนวิลครับผมโอเค โอเคแกรี่เนวิลมาเสยครับมาเสยครับผมโอเคไปดูเอ่อจริงๆเรายังเหลืออีกแพ็คอีกบานเลยนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดแล้วกันครับผมนะไปดูหน่อยว่าวันนี้ได้มาประมาณไหนกันบ้างครับผมนะก็แกรี่เนวิลสองสามบูโน่อันนี้ สี่แปดแปดสองสามสามหนึ่งสามหนึ่งสามห้าสามห้าสามเก้าสามสี่สามสี่หกสี่เก้าห้าสองห้าห้าห้า แปด ห้าแปดหกศูนย์หกสองหก สี่หกหกใช่ไหมหกหกโอเคเราลาว แล้วก็ได้เงินมาอีกเท่าไหร่วะผมลืมแล้ว <laughs> ได้เงินมาอีก สองหมื่น เอ็ม ใช่ไหมไปเปิดเงินมาได้ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ป่ะตอนแรกผมมีล้านสี่ครับได้มาประมาณ แบบ ลวกๆประมาณแปด เดี๋ยวมีแพ็คไม่ได้เปิดประมาณ แปดหมื่น เอ็ม ครับแบบคร่าวๆประมาณ แปดหมื่น เอ็ม ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ครับไม่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับลั่นนะแต่ยังมีแพ็คไม่ได้เปิดแล้วก็มีที่เปิดไปรอบแรกใช่ไหมโอเคแต่เดี๋ยวต้องไปดูครับเพราะตอนนี้ราคามันอะอย่างราคาเนี่ยเห็นว่ามันมีคนตั้งสูงสุดมันก็รับครับเพราะว่าราคามันแพ็คมันเพิ่งมันเพิ่งเข้าไงราคามันก็จะแบบเอ่อสูงสูงหน่อยเนี่ยอย่างบางตัวอย่างเงี้ยก็มีขายแล้วบางตัวก็หาไม่ได้ครับผมโอเคนะประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม